สวัสดีครับ มาพบกับครูสมปองจันเจริญอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ ไปเรียนรู้กันเลยครับ เรามาดูการทดลองสุ่มกันนะครับ เมื่อเรียนจบเรื่องนี้แล้วนะครับ นักเรียนสามารถหาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่กำหนดให้ได้ สอง นักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับความน่าจะเป็น ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้นะครับ เรามาดูความน่าจะเป็นก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ จากเรื่องที่ผ่านมาจะพบว่าโอกาสของเหตุการณ์เนี่ยมันมีด้วยกันสามแบบ นั่นก็คือเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็ได้ ซึ่งเราทราบแล้วว่าโอกาสของเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั้นมีมากน้อยไม่เท่ากัน ในหัวข้อนี้เราจะคำนวณหาจำนวนจำนวนหนึ่งที่บ่งบอกถึงโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้น เราเรียกจำนวนนั้นว่าความน่าจะเป็น บางคนก็เรียกค่าของความน่าจะเป็นก็คือค่าของโอกาสที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับ ว่ามันมีค่ามากน้อยเพียงใดนะครับ ทีนี้มาดูการทดลองสุ่มนะครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง ทีมโยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง นักเรียนว่าผลมันจะออกเหรียญบาทมันยังหงาย หงายอะไรครับ ก็อาจจะหงายหัวหรือก้อยก็ได้นะครับ เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการทดลองสุ่มนะครับ สถานการณ์ที่สอง ทีมสุ่มหยิบลูกแก้วหนึ่งลูกจากภาชนะนะครับ จะเห็นได้ว่าในภาชนะเนี้ยมีลูกแก้วอยู่ มีสีแดง สีฟ้า สีเขียว และก็สีเหลือง หยิบขึ้นมาหนึ่งลูก เราก็เรียกเหตุการณ์นี้ว่าการทดลองสุ่มนะครับ สถานการณ์ที่สาม พี่ทอนทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง หน้าของลูกเต๋าเนี่ยที่หงายขึ้นนั้นอาจจะเป็นแต้ม แต้มอะไรได้บ้างครับ อาจจะเป็นแต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มสาม แต้มสี่ แต้มห้า หรือแต้มหกก็ได้ ก็เรียกสถานีสถานการณ์นี้ว่าการทดลองสุ่มนะครับ ทีนี้เรามาดูการทดลองสุ่มข้อที่หนึ่ง โยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญสองครั้ง การหาผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการโยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญสองครั้ง อาจใช้แผนภาพต้นไม้อ่ะเนี่ยแผนภาพต้นไม้นะครับ โดยกำหนดให้ H แทนผลลัพธ์ที่เหรียญออกหัว T แทนผลลัพธ์ที่เหรียญออกก้อย โยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญสองครั้งนะครับ โยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญสองครั้ง ถ้าออก ครั้งที่หนึ่งเนี่ย ออกหัว ครั้งที่สองก็อาจจะออกหัว ก็เป็นได้ ก็จะได้หัวหัว ถ้าครั้งที่หนึ่งออกหัว ครั้งที่สองออกก้อย ก็จะได้ หัวก้อย ถ้าครั้งที่หนึ่งออกก้อย ครั้งที่สองออกหัว ก็จะได้ก้อยหัว ถ้าครั้งที่สอง ออก ก้อย โทษที ถ้าครั้งที่หนึ่งออกก้อย ครั้งที่สองออกก้อย ก็จะได้ก้อยก้อย ก็จะได้ทั้งหมด ผลของการทดลองสุ่ม ก็จะมีสี่แบบ มีหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อยนะครับ นี่คือผลของการทดลองสุ่มนะครับ เรามาดู เหตุการณ์ที่สองกัน โยนเหรียญบาทสองเหรียญพร้อมกันหนึ่งครั้ง โยนสองเหรียญพร้อมกันเลยนะครับสองครั้ง สองเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ การหาผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการโยนเหรียญบาทสองเหรียญพร้อมกันหนึ่งครั้ง นะครับ โดยกำหนดให้ H แทนผลลัพธ์ที่ออกหัว T แทนผลลัพธ์ที่ออกก้อย ถ้าเหรียญแรก นะครับ เหรียญหนึ่งเนี่ยออกหัว เหรียญที่สองก็ออกหัว ก็จะได้หัวหัว ถ้าเหรียญแรกออกหัว เหรียญที่สองออกก้อย ก็จะได้หัวก้อย ถ้าเหรียญแรกออกก้อย เหรียญที่สองออกหัว ก็จะได้ก้อยหัว ถ้าเหรียญ แรกออกก้อย เหรียญที่สองออกก้อย ก็จะได้ก้อยก้อย ก็จะได้ผลของการทดลองสุ่มเนี่ย สี่แบบด้วยกันนะครับ อันนี้คือโยนสองเหรียญพร้อมกันเลย ก็จะได้สี่แบบเช่นเดียวกัน คือหัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อยนะครับ ก็เขียนตารางได้ดังนี้นะครับ เหรียญที่หนึ่งแล้วก็เหรียญที่สอง ถ้าเหรียญที่หนึ่งออกหัว เหรียญที่สองออกหัว เหรียญที่หนึ่งออกหัว เหรียญที่สองออกก้อย เหรียญที่หนึ่งออกก้อย เหรียญที่สองออกหัวก็จะได้ก้อยหัว เหรียญที่หนึ่งออกก้อย เหรียญที่สองออกก้อยก็จะได้ก้อยก้อยนะครับ ดังตาราง นะครับ นี่คือผลของการทดลองสุ่ม นะครับ โยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้สำคัญนะครับคิดตามไปด้วยนะครับจากตัวอย่างการโยนเหรียญบาทสองเหรียญพร้อมกันหนึ่งครั้งทำไมเราถึงไม่คิดออกมาแค่ สามแบบ ก็คือไม่ออกหัวเลย ออกหัวหนึ่งเหรียญ แล้วก็ออกหัว สองเหรียญ นะครับ ทีนี้ ถ้าตามที่เรามองเห็นก็อาจจะได้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราต้องถือว่าเหรียญทุกเหรียญนั้นมันต่างกันดังนั้น เรามองเห็นเหรียญออกหัวหนึ่งเหรียญนั้นเราไม่รู้ว่า มาจากเหรียญไหนจึงอาจเป็นไปได้ทั้งหัวก้อยและก็ก้อยหัว ก็เลยได้ผลลัพธ์ออกมาทั้งหมดสี่แบบนั่นเองนะครับ งั้นต่อไปนี้ถ้าโจทย์เนี่ย ไม่ได้กำหนดอะไรมาให้เลยเราก็ถือว่าทุกอย่างเนี่ย ที่นำมาใช้ในการทดลองสุ่มมันจะแตกต่างกันทั้งหมด นะครับก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับ หรือเราอาจจะมองว่าเหรียญทั้งสองเป็นเหรียญคนละแบบที่ต่างกันก็ได้นะครับ ถ้าเป็นการทอดลูกเต๋าสองลูกก็คิดเสียว่าลูกเต๋าเนี่ยมันคนละสีกันก็ ก็จะได้ออกมาสองแบบ นะครับ ผลของการทดลองสุ่มเนี่ย ก็จะ ไม่ซ้ำกันนะครับ เรามาดูเหตุการณ์ที่สามกันนะครับสุ่มหยิบลูกบอลสองลูกพร้อมกันจากกล่องใบหนึ่ง นะครับในกล่องใบนี้มีสีม่วงหนึ่งลูกสีส้มหนึ่งลูกแล้วก็สีเขียวหนึ่งลูก ในการหาผลลัพธ์ทั้งหมดหรือผลของการทดลองสุ่มถ้าหยิบลูกบอลมาสองลูกพร้อมกัน ผลมันจะเป็นยังไงได้บ้าง มีสีม่วงสีส้มแล้วก็สีเขียว ก็อาจจะเป็นม่วงส้ม ม่วงเขียวหรือ ส้มเขียวก็ได้ก็จะได้ออกมาสามแบบนะครับหยิบสองลูก นะครับพร้อมกันนะครับ ก็จะได้ผลของการทดลองสุ่มได้สามแบบนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ สรุปก็คือผลการกระทำที่เราไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้แน่นอนนะครับว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นน่ะเป็นอะไรบ้างแต่เราสามารถบอกได้ว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด มีอะไรบ้างซึ่งเราเรียกว่าการทดลองสุ่มนะครับ แล้วก็ วิธีการหาผลลัพธ์จากการทดลองสุ่มเราสามารถหาได้จากแผนภาพต้นไม้นะครับ ตารางแล้วก็แผนภาพเชิงรูปภาพ นะครับ อย่าลืมนะครับกลับไปทบทวนนะครับแล้วก็ดูคลิปซ้ำๆนะครับเราจะเข้าใจและเราจะแก้ปัญหาได้นะครับพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ